สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ 10 มกราคม 2562 ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ ราคาทรงตัวอยู่ในแดนบวก แต่ว่าการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาไม่มากนัก ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,294 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ บวกขึ้นมาประมาณ 0.9 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรือว่าไม่ถึง 1 เหรียญ ทั้งนี้สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือ Fitch Rating ออกมาเตือนถึงความเป็นไปได้ในการลดอันดับความน่าเชื่อถือจากระดับ Triple A ของสหรัฐลงในช่วงต่อไปของปีนี้ เนื่องจากสถานการณ์การปิดทำการของหน่วยงานภาครัฐ หรือว่า Government Shutdown ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ดังกล่าวจะกระทบในส่วนของตัวเพดานหนี้และขัดขวางการกำหนดงบประมาณของสหรัฐ ซึ่งหากสถานการณ์หรือปัญหาดังกล่าวยังคงดำเนินหรือยังคงยืดเยื้อต่อไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม อาจจะส่งผลกระทบต่อการอนุมัติงบประมาณของสหรัฐ และอาจจะเป็นปัญหาต่อเพดานหนี้กลายเป็นปัญหาในช่วงหลายเดือนถัดไปหลังจากนี้ สถานการณ์หรือ ปัจจัยดังกล่าวอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Fitch Rating จำเป็นจะต้องลดหรือทบทวนอันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาความคืบหน้าเกี่ยวกับปัญหา government shutdown หรือการปิดทำการของหน่วยงานภาครัฐ หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐถอนตัวออกจากการเจรจา กับสภาคองเกรสและสมาชิกของพรรคเดโมแครตซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศของสหรัฐอย่างชัดเจน ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ตัวทองคำได้รับแรงหนุนจากพิมโคเผยความเป็นไปได้ของสหรัฐอาจจะเผชิญกับแนวโน้มเศรษฐกิจถดถอยในช่วง 12 เดือนข้างหน้า ทั้งนี้กรรมการผู้จัดการและที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจของบริษัทพิมโคมีการออกมาประเมิน แนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ พบว่าเกิดความเสี่ยงที่เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจะเผชิญกับภาวะถดถอยในช่วง 12 เดือนข้างหน้า ทั้งนี้แบบจำลองที่มีการสร้างขึ้นบ่งชี้ถึงความเสี่ยงและแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีแนวโน้มหรือมีอัตราที่จะชะลอตัวลง สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐและยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงเผชิญกับความยากลำบากในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทั้งนี้บรรดาเหล่าเทรดเดอร์ยังคงมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงเผชิญกับความยากลำบากในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2019 หรือปีนี้ โดยบรรดาเทรดเดอร์มีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสน้อยมากหรือแทบที่จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจากระดับปัจจุบัน ทั้งนี้สัญญาณแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐมีการส่งสัญญาณจาก รายงานการประชุมที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ รวมทั้งถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านยังคงแสดงให้เห็นถึงความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัว และเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านยังคงต้องการที่จะชะลอในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือมีความอดทนมากยิ่งขึ้นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งเจ้าหน้าที่เฟดบางรายมีการออกมาประกาศว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เพียงแค่1ครั้งในปี 2019 แนวโน้มดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนลดการคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ รวมทั้งคาดการณ์ว่าเฟดจะไม่สามารถปรับขึ้นดอกเบี้ยได้ ซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันดอลลาร์สหรัฐและสร้างแรงซื้อเข้าสู่ตลาดทองคำอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทองคำยังคงได้รับปัจจัยบวกเพิ่มสูงขึ้นเมื่อ Fitch Ratings ชี้อิตาลีมีความคืบหน้าที่ดีในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือ Fitch Ratings มี การประเมินแนวโน้มเชิงบวกต่อทิศทางเศรษฐกิจของอิตาลี โดยอิตาลีถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือหรืออันดับเครดิตสู่ Triple B สู่เชิงลบ สถานการณ์ในอิตาลีในช่วงที่ผ่านมาในระยะ 2 เดือน ส่งผลให้ Fitch Ratings เริ่มมีแนวโน้มหรือมุมมองเชิงบวกต่อแนวโน้มเศรษฐกิจและต่ออันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรรัฐบาลอิตาลี แต่อย่างไรแล้วก็ตาม ความสัมพันธ์อันดีของอิตาลีและความสัมพันธ์อันดีต่อคณะกรรมการยุโรปหรือว่า EC ที่มีสถานการณ์หรือเกี่ยวกับงบประมาณของประเทศที่มี ท่าทีที่คลี่คลายลงได้เป็นอีกสถานการณ์หรือเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจดังกล่าวและยังเป็นปัจจัยส่งผลเชิงบวกต่อสกุลเงินยูโรซึ่งส่งผลเชิงบวกต่อทองคำเช่นกัน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ 1,276 1,265 และ 1,256 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,299 1,309 และ 1,318 ในเบื้องต้นแม้ว่าราคาทองคำจะมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมเคลื่อนไหวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นแต่อย่างไรก็ตามแนวต้านระดับ 1,299 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์พอราคาขยับหรือเข้าใกล้เริ่มเห็นแรงขายทำกำไรสลับออกมาที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้ระดับดังกล่าวถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า 6 เดือนครึ่งและเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาหากราคายังไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆเพิ่มเติมจนราคาสามารถขึ้นไปหรือผ่านระดับดังกล่าวได้อาจจะเกิดแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับออกมาอีกครั้งทั้งนี้หากแรงขายไม่มากหรือราคายังคงทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ในระดับสูงโดยราคาไม่หลุดโซนแนวรับระดับ 1279 ถึง 1267 ประเมินว่าอาจจะเกิดแรงซื้อส่งผลให้ราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นอีกครั้ง ทั้งนี้แนะนำนักลงทุนอาจใช้โซนแนวรับดังกล่าวในการเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้น แต่หากนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง หากราคาทดสอบแนวต้านระดับ 1299 แล้วไม่ผ่าน อาจขายทำกำไรเพื่อลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัว แต่หากผ่านได้อาจจะ stop loss หรือตัดขาดทุน ทั้งนี้ในส่วนของ การเข้าซื้อยังแนะนำว่าอาจจะจับตาดูการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน ซึ่งค่าเงินบาทมีทิศทางแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้ทิศทางราคาทองคำภายในประเทศขยับขึ้นได้จำกัดหรือน้อยกว่าการขยับขึ้นของราคาทองคำต่างประเทศ สำหรับคืนนี้เองจะมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ โดย 1:30 น.จะเป็นการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB 2 ทุ่มครึ่งเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนจะเป็นถ้อยแถลงของประธานเฟดเซนต์หลุยส์นายเจมส์บูลาร์ดและเที่ยงคืน 45 นาทีจะเป็นถ้อยแถลงของประธานเฟดนายเจอโรม พาวเวล